ต่อจากเมื่อวานการแข่งขันเริ่มต้นแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
อย่าบอกไว้เลยนะคะว่าระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าพี่10สมัยค่ะ ก็อยากบอกคุณRITAนะคะว่าให้ช่วยเบามือเบาแรงนิดนึงเด็กเพิ่งมาใหม่ค่ะฝึกหัด อุ้ย ตายละอุ้ยเยอะมาก โอ้ my god ถ้าที่ผ่านมานะคะ เทียบแคมเปญต่อแคมเปญบอกได้เลยนะคะว่าRITAเนี่ยคืออันดับหนึ่ง ช้ามากคือโอ๊ย ทำไมเนี่ย คือฉันก็พยายามฝึกซ้อมนะคะ ฉันพยายามจิ้มเฟรนช์ฟรายทุกวัน
มาดูผลลัพธ์กันนะครับ คุณRICHARDคุณชนะ
Yes! Yes! Oh my god! นี่คือชัยชนะครั้งแรกของฉัน